สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำยามที่เราป่วยไข้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยทางด้านจิตใจ นอกจากมีคุณหมอที่เก่ง มียารักษาที่ดี ส่วนทางด้านจิตใจเราก็ต้องฮีลใจเราให้มีกำลังเข้มแข็งเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคร้ายได้นะคะ หนังสือกลุ่มพุทธมนต์นะคะ หนังสือกลุ่มพุทธมนต์นี้เราไว้อ่าน เอาไว้สวดในบทโพชฌงคปริตรนะคะ โพชฌังคปริตรเพื่อที่จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น เป็นกำลังใจให้ตัวเราเองนะคะ หนังสือเล่มนี้บอกว่าบทสวดมนต์ที่ทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจ เหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จมาเยี่ยมไข้นะคะ เหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จมาเยี่ยมไข้ เพราะในประวัติที่มีมานะคะ เอ่อ ในสมัยพุทธกาลนั้น อ่า เรามาดูบทอธิษฐานขออโหสิกรรมนะคะ กายกรรมมัง วจีกรรมมัง มโนกรรมมัง สันจิตจกรรมมัง อสันจิตจกรรมมัง ยะคะมันตุเม อโหสิกรรมมังภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไรและอุปัทวะอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นมลายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ